ทุกวันนี้คุณไม่ได้นั่งทำงานหน้าโต๊ะคอมอย่างเดียวใช่ไหมครับ คุณยังมีมือถือ และคุณยังมีแท็บเล็ต และบางครั้งคุณก็อาจจะอ่านหนังสือบนโต๊ะทำงาน แล้ววันนี้ SIHOO Thailand ได้เปิดตัวนวัตกรรม six D Armrest ที่ไม่ใช่ช่วยให้คุณแค่นั่งทำงานบนเก้าอี้ แต่ยังช่วยให้คุณใช้ชีวิตบนเก้าอี้ ให้ห่างไกลจากโรคออฟฟิศซินโดรมได้อีกด้วยครับ ดีแรก Armrest สามารถปรับระดับความสูงต่ำได้ เพื่อให้ระดับการวางข้อศอกและแขนด้านล่างขนานกับพื้นถูกต้องตามหลักสรีระ ดีที่ สอง ปรับแขนเลื่อนเข้าออกได้ เพื่อรองรับปลายแขนขณะพิมพ์หรือเล่นเกม ดีที่ สาม สามารถปรับระยะห่างระหว่างแขนทั้งสองข้าง ให้พอดีกับระยะไหล่ของผู้ใช้งาน ดีที่ สี่ Pivot in and out angle เพื่อให้แนวการวางแขนปรับได้ตรงกับสรีระในการนั่งมากยิ่งขึ้น และดีที่ ห้า คือการ rotation เอนตามลำตัวเมื่อขณะพักผ่อน ดีที่ หก Tilt Adjustment เพื่อให้ข้อมืออยู่ในสัดส่วนที่สบายและพอดีในการใช้งาน คุณเห็นแล้วใช่ไหมครับว่า six D Armrest จะมาพลิกวงการ Ergonomic Chair ได้ยังไง ไปทดลองกันนะครับ SIHOO Thailand ทุกสาขายินดีต้อนรับครับ